โอ้ย เบื่อจัดอ่ะโอ้ย หนึ่งสวัสดีเดอะพาฮัทครับผมครับผมหนึ่งครับผม หนึ่งครับลูกพี่ สวัสดีครับผมมาใหม่ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ stream จะหลุดอีกไหมเนี่ยโอ้ย เซ็งจัดอ่ะ เซ็งจัดอ่ะโอ้ โทรศัพท์กากเกิน stream เลยหลุดนะ ไม่ได้เลยหรอก มาใหม่ครับครับผมน้องชายมาใหม่ครับ ไปไกลๆนะสองครับผม โอ้ยทำเป็นพูดมาใหม่ โอ้ stream หลุดครับ อ๋อยัง เฮ้ยเสียวกดเข้าแล้วมัน stream หลุดว่ะ stream มันหลุดไปแล้วนะเมื่อกี้รอบนึง ไม่กล้ากดเข้าเลย เสี่ยงดวงกันแล้วกันนะ โอ้ยเมื่อไหร่จะได้โทรศัพท์ดีๆวะ ดีๆลูกดีๆโอ้ไม่ดีเหมือนเดิมเลย ดีน้องสวัสดีนิวคุงครับผมโอ้พี่ donate มาทีเดียว stream หลุดเลยอ่ะ สุดนะ พี่ donate มาทีเดียว stream ผมหลุดเลย น้องทำปกคลิปให้พี่หน่อยได้ไหม ผมไม่ได้ทำปกคลิปเองนะครับผมมีน้องทำให้นะ แต่ตอนเนี้ยถ้า stream หลุดก็ขออภัยนะ เสีย stream หลุดว่ะ โอ้ย เฮ้ย stream หลุดอีกวะเนี่ย เรียบร้อย เฮ้ยอย่าหลุดนะเฮ้ย อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ เฮ้ยมันต้องอาการแบบไหนวะโทรศัพท์เครื่องนี้นี่ โอ้ยให้น้องของน้องทำให้พี่หน่อยได้ไหมได้ครับผมเอาปกอะไรล่ะ เอาปกอะไร เอาปกไอ้ยัง เอาปกอะไรครับพี่ชาย stream อย่าหลุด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  นะโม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 ตัสสะนะโมนะโม เอียงเอียงเอียงงองผมไม่เข้านานเกิน เอ็ดเพราะอะไร โอ้ยอยากเล่นก็อยากเล่น ผมต้องใช้โทรศัพท์เครื่องไหนอะครับถึงจะ stream ได้อะ ก็ไม่ดีแล้ว พี่เห็น อะไรนะ พี่ว่าน้องไปเล่น GTA ดีกว่าโอ้เข้าได้ละ พี่เห็นว่าอะไรนะพี่เห็นอาเลยนะ เช็คว่าภาพไปก่อนเสียงไหม